แม้แต่นกตัวน้อยๆ ก็สงสาร พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกจะอยู่ได้ไม่แตกสลาย ก็เพราะอาศัยเมตตาที่สิงอยู่ในหัวใจคน มนุษย์เราถ้าปราศจากเมตตาเสียแล้ว คงจะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะไม่ได้แน่
จะต้องมีการแข่งแย่งแข่งขัน
ชนิดที่รุนแรง ไร้น้ำมิตร ไร้จิตใจ แต่ที่ยังอยู่ร่วมกันได้ ก็เพราะอาศัยเมตตากรุณา
ที่หลั่งมาเหมือนฝน
อันชื่นใจจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนั่นเอง ถ้าจะว่าไปแล้ว สมเด็จโต ท่านเป็นพระเถระที่มีเมตตาอย่างไม่เหือดแห้ง แม้จะสัตว์เล็กๆ ท่านก็ยังปราณีเข้าช่วยเหลือให้พ้นภัย มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางไปต่างจังหวัด ในระหว่างทางท่านได้พบนกตัวหนึ่งกำลังติดแร้วที่เขาดักไว้ เห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ ยิ่งเห็นกำลังดิ้น ยิ่งน่าสงสาร
ท่านจึงเข้าไปปล่อยนกตัวนั้นเสีย ให้พ้นจากทุกข์ภัยไปสู่ความเป็นอิสระเสรี
เสร็จแล้วท่านก็เอาเท้าท่านสอดเข้าไปในบ่วงแร้ว ทำเสมือนว่าเป็นนกที่ติดแร้ว เมื่อมีคนมาพบเข้าแล้ว จะช่วยเหลือท่านให้หลุดจากบ่วง ท่านก็บอกให้เขาไปตามเจ้าของแร้วมาก่อน ต้องให้เจ้าของแร้วบอกอนุญาตให้ออกจากบ่วง ท่านจึงชักเท้าออกจากบ่วงได้ เมื่อเจ้าของแร้วมาถึง ได้พูดคุยกันแล้ว อนุญาตให้สมเด็จโตเอาเท้าออกจากบ่วง ท่านจึงให้เจ้าของแร้วกรวดน้ำ โดยท่านกล่าวยถาสัพพีให้เสร็จสรรพ แล้วท่านสมเด็จโตก็เดินทางต่อไป พฤติกรรมอย่างนี้นับว่าแปลกประหลาดมาก เป็นการสอนคนที่ลึกซึ้งจริงๆ ผู้ถูกสอนจะรู้สึกไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ อย่างกรณีนี้ นายพรานดักแร้วคนนั้น ก็ไม่กล้าหรือไม่อยากที่จะฆ่าสัตว์อีกต่อไป